สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samuel Gadgets Channel นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอข่าวนะครับ เกี่ยวกับ Spotify ไม่ต่อสัญญากับ KakaoM นะครับทำให้ คนที่ดูคนที่นั่งฟัง Spotify นะครับ ไม่สามารถที่จะกดเพลง หลายเพลงมากกว่าครึ่งหนึ่งของเพลงเกาหลีได้เลยครับ ข่าวนี้มาจากเว็บไซต์ดอนแซนผมจะแนบ รายละเอียดทั้งหมดไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ก็คือว่า การสัญญามันมี การเซ็นสัญญาและมีการหมดเวลาใช่ไหมครับ แต่ปัญหามีอยู่ว่าของ global ของทั่วโลกนะครับ ของ KakaoM นะครับ หมดสัญญาก่อนครับ แต่ที่ของเกาหลีนะครับ ยังไม่หมดสัญญา แต่ตัว Spotify เขาอยาก ต่อสัญญาพร้อมกัน คราวนี้สาเหตุที่เกิดว่า ศิลปินต่างๆในเกาหลีนะครับ ก็จะบอกเลยว่า เขา เริ่ม ออกมา ที่จะพูดว่าเอ้ยทำไมถึง มีเหตุการณ์เหล่านี้ได้ เหตุการณ์ถึงว่าเอ้ยทำไมถึง ผลกระทบมันเกี่ยวกับเริ่มเรื่องเงินมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ว่าทำไมถึง ต้อง รอนะครับ ตอนนี้ก็มีศิลปินมากมายนะครับ ตอนนี้ก็มีสื่อนะครับ และมีจากต้นสังกัดนะครับ ก็ไปติดต่อกับตรง Spotify นะครับ ให้ทาง Spotify ได้ปล่อยเพลงนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นสำคัญนะเพราะว่า Spotify เป็นเจ้าหนึ่งที่เจ้าใหญ่นะครับที่ เป็น stream เพลงให้คนฟังนะครับ ก็ รอข่าวนะครับ ก็ระวังว่าตัว Spotify จะ ต่อสัญญานะครับ เพื่อทุกคนใน ทั่วโลกนะครับ นอกจากเกาหลีที่จะได้ฟัง เพลงของ K-POP นะครับ ครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่อง Samuel Gadget นะครับ จะมาทุกวันพฤหัสนะครับ ขอบคุณมากครับ